สบายดีสบายดีพี่น้องเอ้าใช่เหรอเสิดภาพมาตอนนี้กันยังอยู่ทงไห้ทงหน้าอีกคือเกาพี่น้องเ้ยฝนก็ตกฝ้าก็ลงแลนเกี่วเข้าแน่แลนกู้เข้าแน่อาต่คือฝนป็นตกสารพัดสารเพตักขี้ว่าจังใดนาะพี่น้องเนาะมุกนี้ก็ตกมาแห้งแห้งฝนก็ได ทำไมฝนมานตกนีก่กระสาบายอยู่เกียเก่ยวกับเขาเกี่ยวกับน้ำหนพี่น้องแต่อันนี้ฝนมันตกอะไรอะหรอเดี๋ยวฝนตกวิ่ิจะหน่อยกระเดดอีกแล้วนี่พี่น้องเอ้ยแดดแล้วก็ตกตกแล้วก็แดดเดพดพ<ร>อดีกู้ข้าวผัดบรกู้ฝนตกอีกพุ่งตกพุใงตกทั้งพุ่งมาทั้งพุ่งมันจั๊กมันตกไปแล้วมันคล้ายๆแบบมันตกในก้อนขี้เมฆนี่แหละพี่น้องมันมาตกทั่วที่ประเทศนะนี่เด็กป้าของปะบงังปะบงัะบงอยู่านั้พี่น้องเนาะเอาเดี๋ยวยิ่งภาพพม่พี่น้องเอฟซีพูดเลย ไปหาเกี่ยวขา่าวเกี่ยวน้าบรรยากาศเงี้งแลงๆน,นะพี่น้องเนะาะบรรยนกะศบอด้คอ,อย์ดจะได้ลงคลิปพี่น้องเอ้ยเมื่อยเมื่อยค้นเขา่าเมื่อยเกี่ยวเข่าแบบว่ามันขี้ข้านว่ากับกล้องอ่ะนะพี่น้องเอ้ยมันเมื่อยว่ายงก็ได้เอาค้นเขา่าเคยเตะเคยแตะเะากับว่มีเวลาเนาะพี่น้องเนาะอันใดไหนยังมาถ่ายคลิปกับจะเลยกบอด้ถ่ายเนาะนี่แหละก็จะลง,ลง มาเกี่ยวข่าวยามแรงๆพี่น้องเ, <c oughs> เอ้ยเ,เ,เกี่ยวขาวยามแรงเกี่ยวขาวตากฝนยามแรงมาฝนตกยาทหาม,มาละแดดใกล้ๆแบบว่าคือบ่มีฝนเนี่ยนะนก็ยังไงแต่ไ้นะพี่น้องเนะ <c oughs> เาะก็มมมมทำงานอยู่เนาะบวกความความรวมทันัอีกเลยในเงบรรยากาศอันนี้จะเป็นผ้าปิดหน้าเดลยพี่น้องเ,อเวลาที่เบาเอนเกี่ยวเบาเอนจะดึงขึ <c> ้ <oughs> นนี่เด้๋ดึงขึ้นไปสินี่เด้๋นี่เด้๋ มันก็จะคล้ายโจดนะพี่น้องเอ้ยนี่เดยนี่เดยหลังจากสิบปดแรกมันก็จะเป็นนี่นี่พี่น้องนี่นี่เดย์แล้วขึ้นอย่างตัวนั้นตกไหมมันกะมันกะเปียกอยู่มือท่ามันก็น่าจะแห้งอะไรตัวนั้นไอ้ก็เดี๋ยวพี่ท่าใต้พี่บืออย่างนั้นนี่นี่บือท่ามันแห้งเออมันมันบเปียกแห้งแตาว่าเห็ดเป็นเป็นอ่าเป็นประดับอะไรพี่น้องเอ้ยแตาว่าเห็ดเป็นผ่อนกะสิเปียกลลาย มือนตั้งใจว่าชีมากู้เข้าแหละงานบางแหลกเที่ยว่านฝนมนตกก่อนนะพี่น้องก็เลิ่บริกกู้เพื่แหลัลงจากที่ออื่นแะไรนะพี่น้องแดดออกช่วงแถาเศร้ารับช่งให้หันกับเป็นทอดรถบุบเปี้ยบ่ะไดเนาะน,นี่เน,ะนาะธรรมดาเนี่คือเข่าพี่น้อง สองให้เหตุผลชองให้ประดับการแบบนพอเลยบ่มันเปียกธรรมดาเี่นะมันแหลนกายเนะาะบนข้างแค่มือก็กูได้พอคนมันแห้งก็เถอะบ่หึงนะพี่น้องวันนี้ว่าที่กู้พยาเกี่ยวนีอเนะ่าซะนก็ไ่ได้เปียกเลยนะวัตยาเกี่ยวพัเกียเก่ยวไหนกูไหนก็เล,นเลือกเกี่ยวซะกูกัเข่าไว้หลายเข่าสามให้เกี่ยวทั้งอยากกู้ทั้งอยากเกี่ยวพี่น้องไอคน พยายาปุ๊บไปปุ๊บมานี่เดะตัวนี้เลยไอ้กู้มันเด็กก็ได้เอ๊ะแดดได้ไหมถึงกู้ได้ได้มึงตักตันหนยมึงดูมันไม่เปียกคนพื่อนมันไหนเพราะว่าหาป้ามันสูงนะพี่น้องมันก็แล้วมันเปียกคอนพื่อนมันป้าสูงขึ้นกันก็เข้ามาประดับกันเลยนี่แค่ค่ายแค่ค่ายกันเลยป่าดังทุบบังทุบบัง ที thì này, thì này, với những ่เ้าเดือนสิเลยที่เ้าเดือนสิบสอเลยก็ยังมือบ่มือบ่ผ่าฝนกัเอาพี่น้องฝนตกบุึกเวลาเวลาจาฝนพเข่าเนาะน่าจะบุพพมานหมืบุตกแค่ตกากรวดนก็ปั่นเ้าก็ถึกเสีน้องหลุดนปั่นข่าเซล บรรยากาศอยู่ทงไห่ทงนาพี่น้องงามบริวัณอากาศเบิ้งเบิ้งจีดึงคาตะกรงขึ้นนึ่งสูงเลยบรรยากาศงามบริท่าดังอยู่ทางตะกอ่าต่บรรยากาศโอ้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 หาพอบพี่น้องอิฟซีเหรอบรรยากาศเออพี่น้องเลย ัวนี้จะเป็นตัวเกี่ยวมือเว้นนี่น้องพี่น้องเนาะหรือว่าตอนเที <si suppression> ่ยงนั่นแหละมัน <èn> ยังมาทันยุบดอกแต่ว่าฝนฝนตกมาใส่มันแล้วไมรไกายเนาะ่ตนัมกบงเนอกยันพอ่นาไเรื่อมันบก็แห้งเลยคนบดแห้งเอาพี่น้องิเกี่ยวเข้าอีกก่อน นี่คือสภาพเขาของเฮาเป็นยังไงสมัยงามบ่งามขักเนาะงานสร้างเอือว่าอลังการงานสร้างนะพี่น้องเลยตื่นต้นในถ่ายคลิปมันเมื่อยมันบ่มีเวลาถ่ายเมื่อยเลยมันมันบอ่ยนบอยากถ่ายคลิปนะพี่น้องว่าง่ไงกันเลยมันมันเนมื่อยว่าง่ายก็ว่ามันจบมาเลย

อ่าไปใกล้แคนะ่นี้ n h ลีได้นี่น่ะห h à พ้นเข่าเข่าพ้นยาเข่ามันก่อมแห้นะขยันลงไปอยหนก่อมฉันตับดูต้อได้เกี่ยวจ้ะถูกไหม,ไมเกี่ยวอะไรข่ในเขาคอย Kết hành phía nông FC bừng Chiều tay thế này giờ tay này thế Thử bò มาเด้อพี่น้องมาเด้อเจี่ยวข้าวเด้อพี่น้องมันประรดับบ่บ่พอรถประรดระรับมันมันซ้าเจี่ยวเวลาเวลาสิดูตกประได๋ตกก็สิเกียวนี่แหละถ้าบ่ให้บ่มีมือเช้าบ่คนตกทุกมือนะพี่น้อง ยามพูนข่าวบ่กเอ็นกับไ่ได้เอาให้เบิ่งเนาะเพราะว่ามันมันบมีผู้ถ่ายคลิปให้ต่างคนกับต่างคนใช่ไมกับคนบรเอนกับคนจะไปจับกล้องให้ก็เลยบ่ได้ไ่ได้ถ่ายให้เอซีเบิ่งยาัฝนพฝนมันมันมาเรื่อย phim nào mình nhà đấy anh gọi ấy cả nhà như cái nhà ai có Chiều nhà con gái cấp nhà Nào khi nào khảo vốn nếp nhà Anh chị ba và em tìm nhu Lưới chiều, không hư cầu ถักมีพี่ชังมาลงมาบ่าลงถอนเขา้ามุนมันมุนไปมุนมาเลยกับเขา้ามียุ่มมาเข้ากันเลนมันนละคืขา,ขาดพ่นกับหย่าต้องเอาขานะ้ามาเสิ่ยวเกี่ยวพตึกหนามันเกี่ยวไ่ได้ไัง นั่นแะก็ลงเนาะพิ่นก็ได้ทีนจะเกี่ยวแต่เขาเกี่ยวกับพิ่นจะเกี่ยวกันทางนาพิ่นก็ได้ทีเขาปุ่นห้าห้าปุ่นขา ถ้าพ่นกับมุ่เป็นใจพี่น้องเอ้ยเรื่องเกี่ยวข่าวเกี่ยน้ำปกตินี่พนมันชี้ยุดแล้วยามนี่แต่ว่าพีนี่พนดีผิดปกติพนดีผิดปกติพี่น้องพายุฤดูร้อนบ่พายุฤดูร้อนบ่เอ็นเราพี่น้อง มันเข่าอบ่ฝั่งไทยมีบ่พี่น้องแบบนี้บุปตาบุมีบดปลา,า,า,าบ่มันบมีต่อเพื่อง Line Hugan. พันใบอันนี้ไปเวียกกับเช่าไม้เพิ่นกับบุมีคนเกี่ยวซ้อยพี่น้องเลยก็เลยจะเป็นตอนให้มาเกี่ยวซ้อยกันเล้วอื่นอ่ะคู่สร้างคู่สาคู่งานน้ำกัดมวยกับมวยน้ำกัดเนาะเงินบ่ไงเงินบ่แม่นหัวอีกเก็หัวอีกยังวะขึ้หอยคนลงเขา เปียกขักลี้คือเี่ยนตอนเ้าเปียนเหอเปี่ยนคือ้าหมอกเนาะ ตุยดุยลงนามเคักเล็ตายคลอโทรศับท์ก็หากระพอนวิงช้มันแดดเนาะคือแดดนเศ้ายามเศ้าหยามเถียงแดดยามเศ้าหเทียงประมาณช่องมงแดดข้ามมันก็เลยตลน 3โมงมโ้เดกมเมืมมม่อยพี่น้องเอาก็เลย่ห้าก,ก็ลงเึ้นก็บบายส่เินตะเกียวเข่านะบบายสองบายโยาางม,ายมงครึ่งจิ้เข่าสองโมงปลายเลื่ลอดแล้วนะ เขาพัดม่ไ้เข่าแง่บ่หรืไม่ดเข่าหมดเกี่ยวหอะไรบ่เข้าเนาะ่เข้าเนาะ ตกเนยเนาะวานนดี่ตกตกเนาะิเนี่น้คนเขา่ไปตกเลยเนาะว่านี่ข้าคนเข่าคนเข่าวานนี่เลย คนเขาเมื่อทักิทัทุกเกี่ยวแนมะ่มื่อที่สองมาแต่คนตข้ามห้องคนหมดเลยเลยจนที่มือของคุงยังได้คนหาคนวาน่า เดี๋ยวไปเลือกเอาทั้งา h à เลก็ะทั้งเขาคอยเขี่ยวกไปชิลเล่นพี่รองแต่ละมือช่อยกันมือทุกมือก็สบายเกี่ยวไปเกี่ยมาชิลแล้วซื้ ก็ได้มึงคมลมว้อยวอย,ยอยู่นะที่บายบายมาลโทรงคำมงมึงเท็กม,มาอีก ้นี่คึมลมลมข้าวเนี่ยคนตก ทำไมคนต้ง so ่ปกันรเตนเตนยัง้างลินบอกเอน้มาญาตดนหดเฮ้ินคือได้นหก็จะมาทำคอนเทนต์นี่นแค่คอนเทนต์ของคต้นมอยแหลนลงเยคนเทนคนเทนต์เอ็ธีพายา้จะเอาคอนเทนต์มันเป็นเรื่องจริง เรื่องจริงคือ,อย่านเต็น đấy có một cái củ gần đó đấy cả ham không cần hai con còn bị đâu hai con còn นี่แหละเข่ากันนะพี่น้องเนาะกับค่อยงามประไดที่มีแต่หญ้าลายกว่าเด้อพี่น้องเอง้ยเนาะสำหรับคลิปนี้กับบุมียังลายเด้อพี่น้องเอง้ยกะบบามือลงคลิปบุมีเวลาพี่น้องเอง้ยมันเมือเ่อยก็เลยบัได้ลงคลิปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวจบคลิปก่อนไว้พบกันคลิปหน้าคลิปไหนบรรยากาศ อยู่ตรงหายตรงหน้าคือเก่าด้วยพี่น้องเอเอาขอีฟพร์ดนพี่น้องเอฟซีมีความสุขกายสุขใจที่ขับมาสมคิเบาลเอ็นตลอดแต่ต้นจะจบกา้ถือเลขหกตัวด้วยพี่น้องเอ้ยไปก่อนจดีมีเฮง